ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาถ่ายงัวตามคอกเด้อครับ มาถ่ายอยู่อำเภอเกษตรวิสัยครับ ทุ่งกุลาครับนี่ เป็นแม่ลูกนะครับ โอ้ แม่สาว ลูกเป็นสาวแล้วครับ แม่ลูกกับแม่ใหญ่ส่ำกันเลย เผลอๆ ลูกจะใหญ่กว่าครับ แม่สาวน่าเลี้ยงเด้อครับ นี่ เบิ่งแม่ครับ แม่ ลูกประมาณตัวที่สามครับ แข้งขาดี เล็บดีครับ เต้านมดีนะครับ รับประกันค่าสกค่าถอนเดือนหนึ่งครับ ครับ รับประกัน เป็นงัวเครื่องแดงนะครับ ก็บ่เป็นหยัง เครื่องอมเครื่องแดงก็บ่เป็นหยัง ให้ลูกดีครับ เบิ่งลูกสาวแล้วครับ ซื้อสองได้สามครับ ให้ไปลุ้นเอาเด้อครับ เพราะว่าในแม่ก็ทับแล้ว 3 เดือนแล้วครับ ให้ไปลุ้นเอาครับ เพราะว่ามันบ่ได้ตรวจท้อง บ่ได้มีเวลาตรวจท้องนะครับ แต่ว่าผมว่าคือสิบ่พลาดครับ ให้ไปลุ้นเอาครับ แต่ลูกมันนี่ก็พอแฮงแล้วครับ แม่กับลูก เบิ่งโลดครับ หามลางลึกดี มีลึงนะครับ งัวไทยมีลึง สูงประมาณ 126 บวกลบครับ ฝนซึ่งฝนติดตกแล้วครับ นี่มันยางมันอยากเข้าคอกครับ ฝนตกเม็ดเริ่มมาแล้ว เม็ดแบบนี้ครับ นี่ผมถ่ายบรรยากาศเลยนะ เอาบรรยากาศเลยครับ นั่นละ มันยางเข้าคอก เพราะว่าในฝนตกเม็ดบางนี้นี่กำลังลงมาครับ นั่นละ สูงประมาณ 126 27 นี่แหละครับ บวกลบ เอาประมาณนี้ เฮาบ่ได้วัด เฮากะเอา นี่ เบิ่งนี่มันเข้าคอก ฝนตกครับ ลูกใหญ่ แม่ก็ใหญ่แล้วครับ ท้องแล้วครับ นี่ท้องครับ นี่แล้วครับ เนี่ย ผมจะให้เบิ่งครับ กัปตันมาเรื่อย 3 เดือนครับ ผสมวันที่ 4 มิถุนากำหนดคลอดก็ครับ 14 มีนาครับผม ครับ นี่ ให้ไปลุ้นเอาได้ครับ บ่ได้ตรวจท้อง แต่ว่าผมว่ามันบ่ขึ้นอีก ว่าบ้านๆ เฮานี่ มันบ่พลาดหรอกครับ ซื้อสองได้สามครับ นี่ เปิดราคาไว้ นี่ ซื้อสองได้สามครับ <laughs> ครับ ครับ ลูกมันก็ใหญ่แล้วครับ เบิ่งแข้งขาดี เล็บดีนะครับ เล็บดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ หางก็ดี มันมีลึงนี่ครับ หนังดีเนี่ย หนังดี งัวไทยมีลึงครับ โอ้ ใหญ่ แต่ลูกสาวเหลือกินแล้ว ลูกสาวนี่ใหญ่กว่าแม่ครับ สนใจก็ทักมาโทรมา ผมจะขึ้นเบอร์ถ่าใต้คลิปนะครับ เปิดราคาไป 42,000 นะครับ ก็ต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ ครับ ผมเราจะเป็นผู้ส่งให้เองอะครับ ผมว่ามันน่าเลี้ยงครับ นี่ งัวบ้านๆเฮารับประกัน ผมว่ามันบ่พลาดหรอกครับ ซื้อสองได้สามครับ จำราคาที่หนึ่งครับ 42,000 นะครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ย มาหาแต่สีแดงหรอกครับ ขอแต่ให้มันลูกดีครับ เบิ่งกะคัก นี่เขามาถ่ายในขวาง มันย่านฝน ฝนตกแฮง มีแต่เม็ดใหญ่ๆครับ นั่นละ ใส่จักนาทีละ ครับ ตาพอดี เออ แม่น เออ ลูกมันเซานมไป เนี่ย ลูกมันเซานมแล้ว แสดงมันนั่นแล้ว ครับ ฝนแฮงครับพี่น้องครับ ครับ นี่แหละ บอกราคาย้ำอีกทีหนึ่งครับ 42,000 ครับ พร้อมส่ง ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ ฝนแฮงขึ้นแฮงขึ้นแล้วครับ นี่ ครับ รับประกันครับ ซื้อสองได้สามครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ